สวัสดีครับเพื่อนๆช่องไปกินไปเที่ยว ตอนนี้วูดดี้อยู่ที่บางแสนชลบุรีนะครับ วันนี้เราจะพามาชิมเมนูเด็ด เป็นอาหารตามสั่งที่ราคาถูกให้เยอะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นร้านลับอยู่ในซอย เดี๋ยวเราจะพาไปนี่เลยร้านพรชัยจานด่วน เดี๋ยวเราจะพาไปสั่งว่ามันจะน่ากินขนาดไหนตามเลย มาถึงก็จดเมนูที่จะสั่งได้เลย เพราะว่าคิวเขาค่อนข้างเยอะมากแล้วก็คนรอเยอะมาก เราก็มาสั่งเมนูที่อยากจะกินเลย ที่เด็ดของเขาเนี่ยคือกะเพราปู คืออาหารทะเลทุกอย่างคือเด็ดมาก วันนี้เรามากันหลายคน เราก็เลยจะสั่งกะเพราปูสองจาน ผัดผงกะหรี่ปูหนึ่งจาน แล้วก็กะเพราทะเลหนึ่งจาน แล้วก็ข้าวนี่ เด็ดมาก ข้าวไข่ข้นกุ้ง ราคาก็ไม่แพงอีกหนึ่งจาน และอีกหนึ่งเมนูที่เด็ดคือเขารีวิวกันเยอะมาก ว่ามันน่ากินคือหมูกรอบ เราก็เลยสั่งกะเพราหมูกรอบอีกหนึ่งจาน ร้านนี้เรียกว่าเป็นร้านลับในซอยจริงๆทุกคน แล้วก็คือ feel เนี่ยจะเป็นแบบร้านอาหารตามสั่งอะอาหารตามสั่งทั่วไปแต่ว่าเฮ้ยทำไมคนเยอะขนาดนี้ คือมันต้องมีแบบวัตถุดิบหรือว่ามีรสชาติเด็ด แล้วก็มีปริมาณมีคุณภาพแบบที่ดีมากๆแน่ๆ อันนี้ก็จะเป็น feel แบบของทอดที่คืออาจจะแบบ add เสริมแบบอย่างกุนเชียงหรือปลาหวานแล้วก็เนี่ยนี่ข้างล่างคือหมูทอด อันนี้ก็คือเป็น add เสริมที่เราสามารถสั่งเพิ่มได้หรือว่า add เพิ่มเข้าไปได้ในเมนูรีวิวแบบเด็ดเวอร์คือพริกน้ำปลาของร้านนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ feel แบบนี้เลยทุกคน เป็นพริกน้ำปลาแต่คือหน้าตาจะเป็นแบบพริกตำนะทุกคน น่ากินมากๆดูดิโอ้โหหลังจากที่เราสั่งเมนูทั้งหมดไปหมดแล้ว เราจะมารอดูหน้าตาแล้วก็รอชิมกันว่าแบบรสชาติมันจะเด็ดขนาดไหน ไปรอชมกัน โอ้โห จุกๆเลยทุกคน โอ้โห เยอะมาก โอ้โห น่ากินมากๆ นี่อันนี้เป็นปูผัดผงกะหรี่ทุกคน น่ากินมาก เขาใส่เครื่องใส่อะไรอย่างงี้ไหมนะหอมใหญ่ นี่และที่เด็ดของเราคือ ข้าวไข่ข้นกุ้ง จานนี้แปดสิบบาทนะทุกคนถูกมากกุ้งได้เยอะมากวันนี้เขาบอกว่ากุ้งไซส์เล็กจริงๆเขาก็ไม่พึงพอใจนะปกติจะตัวใหญ่กว่านี้แต่นี้คือแบบน่ากินแล้วว่าแปดสิบบาทและที่เด็ดอีกอันหนึ่งที่ทุกคนรีวิวว่ามันเด็ดเด็ดมันเลิศคือหมูกรอบนี่คือกะเพราหมูกรอบทุกคนดูหมูดิ น่ากินสุดๆได้เวลาชิมแล้วทุกคน นี่ โคตรน่ากินทุกคนกะเพราปูจานนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคือปูเขาให้คือยกมาทั้งทะเลเลยหรือเปล่าเนี่ยเยอะมากดูดิ โคตรน่ากินอ่ะทุกคน โอ้โห เนื้อปูนุ่ม แล้วก็แน่นแล้วก็แบบ คือหวานอะ ขนาดผัดกะเพรายังรู้สึกว่าเนื้อปูมันหวาน แล้วก็รสชาติของกะเพราคือ เผ็ดประมาณนึงคือถ้าเกิดใครกินเผ็ดได้เนี่ยอร่อยเด็ดมากอืมกินคลุกข้าวหน่อย ต้องใช้คำนี้นะว่าไม่เคยกินข้าวกะเพราปูที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนอันนี้ครั้งแรกที่อร่อยมากขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะมาชิม ทีเด็ดของที่นี่คือพริกน้ำปลาดูดิทุกคน อืม โห อันนี้คือที่ใส่พริกน้ำปลานะทุกคน อืม อืม พริกน้ำปลา หอมพริกหอมมะนาว ไม่รู้เขาใช้น้ำปลาอะไรนะ แต่รสชาติมันแบบเออดีสมแล้วที่ ทุกคนรีวิวว่า มันเด็ดมากต่อไปเดี๋ยวเราจะมาชิมจานนี้นะทุกคน ข้าวไข่ข้นกุ้งโห จานนี้แค่แปดสิบบาทราคาคือดีเวอร์ เดี๋ยวเราจะให้ดูความไข่ข้นกับความกุ้งดูดิ โอ้โห โคตรน่ากินเดี๋ยวเราจะมาชิมกันก่อน อันดับแรกเลยคือ เราได้กลิ่นเนย เขาใส่เนยตรงที่เอาไปน่าจะทำตรงตัวไข่อ่ะ กลิ่นหอมขึ้นมาแตะจมูกเลย ดีมาก กุ้งเขาก็สด แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่ากุ้งไซส์เล็กหน่อย ไข่ก็เยอะ กุ้งก็เยอะ อืม จุกๆไปเลยอ่ะ ดีมาก อืม อืม โคตรอร่อย สำหรับใครที่อยากจะมาชิมเมนูเด็ดแบบนี้นะครับก็อย่ามากันวันจันทร์อังคารแล้วก็วันศุกร์สามวันนี้เขาจะปิดนะครับที่เหลือเปิดหมดเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นมากันได้นะครับที่พรชัยจานเด็ดอยู่ที่นี่เลยตรงข้ามกับเทศบาลเมืองแสนสุขอยู่ที่บางแสนนะทุกคนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วคืออยากกินอยากมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วุฒิแล้วก็ช่องกินไปเที่ยวด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนติดตามชมกันนะครับวันนี้ขอตัวไปไปซัดต่อ